สวัสดีครับ ที วี ซี กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผม วันนี้ เอ่อ นะฮะที่เห็นอยู่เป็น มัลติมิเตอร์แบบคลิปแอมป์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของตัวคลิปแอมป์ของ Peakmeter นะครับ จากรุ่นที่เคยเคยนำมารีวิวเนี่ยเป็นรุ่น สองหนึ่งหนึ่งแปด ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองหนึ่งสองแปด นะครับ มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับ นะฮะก็คือ วัดแอมป์นะครับได้ทั้งกระแสตรงกระแสสลับสูงสุดที่ หนึ่งพัน แอมป์เลยนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งพัน แอมป์เลยนะครับ ปากแคมป์เนี่ยเขาเปิดได้ถึง สี่ สี่สิบห้า มิลนะครับหรือ สี่จุดห้า เซนนะครับก็ถือว่ากว้างมาก นะครับ ตัว body นะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติก เอ บี เอส แต่เป็นยางกันลื่นเลยนะครับจับสะดวกกระทัด กระทัดรัดนะครับ ปุ่มหมุนก็เหมือนกันนะครับเป็นพลาสติกยางกันลื่นนะครับ นะฮะ ฟังก์ชันเมื่อกี้พูดถึงฟังก์ชันที่เพิ่มมาก็คือวัดได้ถึงหนึ่งพัน หนึ่งพัน แอมป์นะครับ สูงกว่า สองหนึ่งหนึ่งแปด นะครับแล้วก็ นะครับอันนี้ก็วัดแบบอ่านละเอียดลงมาอีกนิดนึงจะได้จุดทศนิยม ที่อ่านออกมาสองตำแหน่งนะครับ นะครับได้ทั้ง A เอ่อ แอมป์ ดี ซี และ เอ ซี แบบคล้องวัดนะครับแบบคล้องสายนะครับ สะดวกนะครับค่อนข้างสะดวกในการใช้งานในการวัดกระแสนะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง เทมนี่ ก็ยังมีคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับตัววัดอุณหภูมิ นะครับ ย่านการวัดโอห์มนะครับความต่อเนื่องของความต่อเนื่องของสาย แล้วก็ ค่าการเก็บประจุนะครับก็ยังได้มาเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีให้ใช้งานเหมือนเดิม นะครับทุกฟังก์ชันนะครับก็จะมีสเกลนะครับสเกล ทางด้านล่างให้ด้วยนะครับซึ่งรุ่น สองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งแปด ไม่มีนะครับตัวนี้ นะครับวัดนะครับ วัดสีค่าเก็บประจุได้เหมือนเดิมนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโวลต์นะครับเป็นโวลต์วัดได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับแล้วก็สามารถ เลือกจุดทศนิยมได้นะครับว่าเราต้องการอ่านละเอียดเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวนี้ ถ้าเป็น สองหนึ่งหนึ่งแปด จะทำไม่ได้เขาจะเป็น auto range ไปเลยนะครับเขาจะเขาจะเลือกแบบ auto มาให้เลย นะครับตัวนี้ก็จะสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ ดี ซี นะครับ เอ ซี ก็เหมือนกันนะครับกดปุ่มตัวนี้ เอ ซี สลับ เอ ซี เป็น ดี ซี ได้เลย ผมเคย test แล้วนะครับว่าไม่เอ่อเราไปใช้วัดไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยอยู่ในย่าน ดี ซี เนี่ย ไม่มีปัญหานะครับสามารถสลับไปสลับมาได้เลย นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ ปรับตำแหน่งจุดทศนิยมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ให้เพิ่มมานะครับ ก็คือฟังก์ชันวัด frequency ความถี่นะครับ ของอตัว สองหนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยเขาจะเป็น auto เลยนะครับ วัดโวลต์ เอ ซี จะขึ้นความถี่มาให้อัตโนมัติ แต่รุ่นนี้นะครับเขาจะแยกเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยนะครับ เอาให้แบบ การใช้งานให้แบบชัดเจนไปเลยนะครับว่าการวัดความถี่ในรูปแบบต่างๆเป็นยังไงนะครับ ก็ ฟังก์ชันนะครับ การวัดความถี่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง นะอยู่ในย่าน เอ ซี ก่อนนะฮะแล้วก็เลือกที่ ความถี่ตรงนี้นะครับ กดที่ปุ่มความถี่ตรงนี้นะครับ ก็จะวัดความถี่ นะครับ นะฮะความถี่ตรงนี้ก็จะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะวัดได้สองแบบนะครับ ความถี่ที่เกิดขึ้นกับความถี่แบบ duty เปอร์เซ็นต์ duty นะครับ ก็ตรงนี้ ใน ตัวรุ่นเก่ารุ่นสองหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย นะครับรุ่นรุ่นนั้นจะไม่มีตัวตัวแยกวัดความถี่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ยังมีตัววัด low impedance ได้เหมือนเดิมนะครับ แรงดันตกค้างนะครับ แล้วก็ วัดค่าตัว ไมโครแอมมิลลิแอมนะฮะ สำหรับใช้ในงานวัดพวกที่เป็น output สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ นะฮะ เอ่อ ยังขาดอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้อธิบายก็คือตัว relative นะครับ ตัว REL ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว วัด วัดค่าความเบี่ยงเบนของค่ากลางนะครับ อย่างเช่นเรา เราใช้ ตัววัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์แล้วปรากฏว่าโวลต์ของเราเนี่ยมีความไม่นิ่งเกิดขึ้น อย่างเช่นเป็นโวลต์ เอ ซี นะครับ ตัววัด วัด REL ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวจับค่าความเบี่ยงเบนของแรงดันได้นะครับ ว่าอยู่ในทางบวกหรือทางลบนะครับ เราสามารถดูได้ในขณะนั้นเลยว่าค่าความเบี่ยงเบนของแรงดันหรือความต้านทาน นะครับ หรือกระแสนะครับ ก็วัดได้ นะครับ ตัวนี้นะฮะ สามปุ่มนี้จะมีให้อยู่ในรุ่นมิเตอร์ที่เป็นรุ่น top ๆอะครับ นะก็จะมีสามปุ่มนี้นะครับ จัดว่า มืออาชีพครับสำหรับเจ้า มัลติมิเตอร์ตัวนี้ นะครับ ncv การวัดย่าน ncv นะครับ ก็ยังมีมาให้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ นะครับ ถือว่า เหมาะสำหรับมืออาชีพนะครับ ก็หาก สนใจนะครับ หรือว่าจะสอบถามในสินค้านะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เราให้เบอร์โทรแล้วก็แปะลิงก์ไลน์ไว้ นะครับ ส่วนวันนี้ก็คงจะขอจบ การแนะนำ การใช้งาน เจ้าตัว พี เอ็ม สองหนึ่งสองแปด นะครับ ตัว ทู อาร์ เอ็ม เอส นะครับ AC/DC Clamp Meter ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับ กดไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีคลิปใหม่นะครับ เราก็จะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในเทคโนโลยีอุปกรณ์เครื่องมือวัดต่างๆนะครับ วันนี้ ที บี ซี สองห้าหกศูนย์ ก็ขออนุญาตจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ